บทที่ 7046-7049 ทันใดนั้นฮัตโตริฮันโซก็คุกเข่าลงไปหาเย่เฉินเพื่อแสดงความภักดีของเขา ซึ่งทำให้ทุกคนประหลาดใจมากอยู่ครู่หนึ่ง แม้แต่มิตซุยโยชิทากะและมิตซุยชินเมอิลูกสาวของเขาก็ยังไม่รู้จักใบหน้าที่แท้จริงของฮัตโตริฮันโซเลยด้วยซ้ำ สาเหตุหลักมาจากแม้ว่าอิงะนินจาและฮัตโตริฮันโซจะมีชื่อเสียงมากในญี่ปุ่น แต่หลายๆคนก็ยังไม่ทราบตัวตนที่แท้จริงของพวกเขา กล่าวกันว่านินจาญี่ปุ่นเป็นนักรบที่ระมัดระวังตัวที่สุด แต่จริงๆแล้วพวกเขาเป็นนักสู้ที่หยาบคายที่สุด ในบรรดาทักษะหลากหลายประการที่พวกเขาฝึกฝนอย่างหนักทุกวัน หนึ่งในทักษะที่สำคัญที่สุดคือการพยายามไม่ให้คนอื่นเห็นที่คาดเอวกางเกงเมื่อออกไปข้างนอกในวันธรรมดา พวกเขามีอุปกรณ์ประกอบฉากมากมาย ครึ่งหนึ่งใช้เพื่อทำร้ายผู้คน และอีกครึ่งหนึ่งใช้เพื่อซ่อนตัว มิซึอิโยชิทากะไม่คาดคิดมาก่อนนะว่าตระกูลอิงะซึ่งเป็นตระกูลนินจาที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่นจะมารายงานตัวต่อเย่เฉินในช่วงเวลาวิกฤตนี้ เขาไม่เข้าใจว่าทำไมนินจาญี่ปุ่นผู้สง่างามถึงยอมจำนนต่อชายชาวจีนคนนี้ อย่างไรก็ตามหัวใจที่เป็นกังวลของมิตซุยโยชิทากะก็ผ่อนคลายลงอย่างสมบูรณ์ในขณะนี้เช่นกัน เมื่อดูการต่อสู้ของนินจาอิงะควบคู่ไปกับความแข็งแกร่งอันน่าอัศจรรย์ของเย่เฉิน ฉันคิดว่าคืนนี้ชีวิตของฉันจะรอดอได้ ในเวลานี้เย่เฉินถามฮัตโตริฮันโซ สถานการณ์ข้างนอกเมื่อคุณเข้ามาเป็นยังไงบ้าง ฮัตโตริฮันโซพูดด้วยความเคารพกลับไปหาคุณเย่เฉิน เมื่อฉันนำกองกำลังของฉันรีบเข้ามา หลายคนก็ตายไปแล้วข้างนอกเมื่อมองดูคร่าวๆอาจมีศพมากกว่า1โหลและพวกเขาทั้งหมดสวมชุดสูทสีดำ พวกเขาควรน่าจะเป็นผู้คุ้มกันของมิตซุย เย่เฉินหันไปถามมิตซุยโยชิทากะ ทำไมคนของคุณถึงอ่อนแอนักล่ะ สิ่งที่คุณพูด พวกเขาสามารถหยุดทหารนับพันได้ไม่ใช่หรือ นี่ มิตซุยโยชิทากะยังงุนงงเล็กน้อยและพูดอย่างเชื่องช้า บอดี้การ์ดของฉันล้วนเป็นทหารชั้นยอดที่เกษียณจากกองกำลังพิเศษของกองกำลังป้องกันตนเองของญี่ปุ่น เป็นเหตุผลที่แม้ว่าพวกเขาจะเผชิญหน้ากับซามูไร พวกเขาก็ไม่น่าจะเสียเปรียบได้ วันนี้ฉันไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะไรคือเหตุผลที่มันเป็นเช่นนี้ เย่เฉินถามอีกครั้ง บอดี้การ์ดของคุณไม่มีปืนเหรอ มิตซุยโยชิทากะตอบว่า มี เย่เฉินถามอีกครั้ง แล้วทำไมคุณไม่ได้ยินเสียงปืนล่ะ มิตซุยโยชิทากะพูดอย่างเชื่องช้า นี่ ฉันก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่มิสเตอร์เย่ไม่ต้องกังวลฉันจะตรวจสอบอย่างแน่นอน เย่เฉินพูดอย่างเย็นชา คุณเคยคิดบ้างไหมว่าไม่นานหลังจากดอกไม้สีเข้มที่นั่นมีคำสั่งในสหรัฐอเมริกา เราอยู่ในย่านใจกลางเมืองและมีผู้ชมนับหมื่นคน กำลังจะออกไปข้างนอกผู้คนเหล่านักฆ่าได้รับข่าวและรวบรวมนักรบ มาที่นี่ทันทีเวลาจะสั้นเกินเป็นไปไม่ได้หรอก และคุณได้ขอให้คนของคุณมาโดยเฮลิคอปเตอร์เพื่อสนับสนุนคุณใช่ไหม คนในเฮลิคอปเตอร์ยังไม่ทันมาถึง ทำไมนักฆ่าคนเหล่านี้ถึงมาที่นี่แล้ว มิทอซุยโยชิทากะขมวดคิ้วและถามว่า นายเย่คุณคิดอย่างไร ฉันคิดว่าคนเหล่านี้น่าจะซุ่มโจมตีอยู่ใกล้ๆใช่ไหม เย่เฉินพยักหน้าและพูดว่า คราวนี้คุณตอบสนองเร็วมากคนเหล่านี้มาเร็วมากหลังจากได้รับข่าวจากอันวาแล้ว เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เย่เฉินก็ถอนหายใจเล็กน้อยสักพักก็มองดูตะวันนาแล้วพูดว่า ในเมื่อคนพวกนี้ไม่ได้มาที่นี่หลังจากได้รับข่าวแล้ว คนที่อยากจะฆ่าก็ไม่ควรจะช้า มิตซุยโยชิทากะสีหน้าของเขาตึงเครียดและเขาถามโดยไม่รู้ตัว นายเย่กล่าวคุณหมายถึงนักรบเหล่านี้มาที่นี่เพื่อฆ่าฉัน เย่เฉินถาม อะไรอีกล่ะคุณคิดว่าพวกเขามาที่นี่เพื่อฆ่าฉันเหรอ มิตซุยโยชิทากะรีบส่ายหัว ไม่ฉันแค่ไม่เข้าใจ อัญญประกาศคู่ เย่เฉินโบกมือ สมองของคุณมันช้าเกินไปสำหรับคุณที่จะคิดออก เย่เฉินพูดกับฮัตโตริฮันโซทันที ขอให้คนของคุณเฝ้าทั้งสองด้านของเส้นทาง ตราบใดที่มีคนเข้ามาใกล้ให้ตะโกนบอกพวกเขาให้ออกไปโดยไม่ต้องรอให้คุณเห็นพวกมัน ใครก็ตามที่ยืนกรานที่จะเข้ามาใกล้ และไม่ฟังคำห้ามของคุณฆ่าโดยตรงทันที เฮ ฮัตโตริฮันโซพูดกับนินจาที่เขาพามาทันที นินจาอิกะทุกคนจงเชื่อฟังคำสั่งและระวังทางนั้นอย่างเคร่งครัด ไม่อนุญาตให้ใครเข้ามา เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ศัตรูถืออาวุธหนัก ทุกคนจึงเตรียมชูริเคนไว้และอาวุธที่ซ่อนอยู่อื่นๆตราบใดที่ใครก็ตามที่กล้าโผล่หัวเข้ามาจะถูกฆ่าโดยตรงทันที กลุ่มนินจารับคำสั่งทันทีและพร้อมปกป้องทั้งสองเส้นทางอย่างแน่นหนา ในเวลานี้เย่เฉินเดินขึ้นไปหานักรบที่กำลังคุกเข่าอยู่บนพื้น ยกนักรบตาบอดขึ้นโดยตรงด้วยมือเดียว และถามด้วยน้ำเสียงเย็นชา บอกฉันสิใครส่งคุณมาที่นี่ถ้าคุณพูดตามตรงฉันจะไว้ชีวิตคุณแต่ถ้าคุณไม่บอกความจริงหรือไม่บอกเลยถ้าคุณไม่พูดอะไรฉันจะฆ่าคุณ แม้ว่าชายคนนั้นจะตกใจแต่เขาก็ยังคงพูดว่าฉันยังมีครอบครัวและลูกๆถ้าฉันตายครอบครัวของฉันจะได้รับเงินช่วยเหลือจำนวนมากถ้าฉันบอกคุณครอบครัวของฉันก็จะต้องตาย เขาพยายามลืมตาขึ้นและดูเศร้าเขาตะโกนบอกทุกคนที่อยู่รอบตัวเขาพี่น้องอย่าลืมว่าเราเป็นหนึ่งเดียวกัน ใครก็ตามที่เปิดเผยความลับครอบครัวของเราจะต้องพินาศ เย่เฉินขมวดคิ้วและพูดประชดฉันรู้วิธีทำสิ่งง่ายๆเช่นนี้แม้ว่าคุณไม่บอกฉันฉันรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นฉันแค่ถามคุณฉันแค่ให้โอกาสคุณมีชีวิตอยู่ฉันให้โอกาสคุณแล้วแต่คุณไม่ได้ใช้มัน หลังจากพูดอย่างนั้นเย่เฉินก็ถามเขาว่าเป็นน้องชายของมิสเตอร์มิตซุยที่ขอให้คุณฆ่าใครสักคนเหรอ ปากของเขาตกตะลึงแม้ว่าเขาจะมองไม่เห็นก็ตามเขาอยู่ใกล้เย่เฉินและจ้องมองตรงไปยังทิศทางที่เสียงของเย่เฉินและใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความไม่เชื่อ มิทอซุยโยชิทากะและมิทอซุยชินเมอิก็ตกตะลึงเช่นกันโดยสงสัยว่าทำไมเย่เฉินจึงพูดคำเหล่านี้ออกมาในทันใด แม้ว่านักรบจะตกใจแต่เขาไม่กล้าแสดงออกใดๆและเขาก็กลัวว่าเย่เฉินจงใจหลอกลวงหลอกล่อพวกเขา แต่เย่เฉินพูดอย่างใจเย็นในเวลานี้ตราบใดที่คุณใช้สมองสักหน่อยคุณจะรู้ว่าเหตุผลที่คุณมาเร็วมากไม่ใช่เพราะคุณเป็นคนแรกที่ได้รับข่าวเกี่ยวกับ Dark Flower จากสหรัฐแต่เป็นเพราะพวกคุณอยู่ใกล้ที่นี่มากและเพราะมีคนซ่อนคุณไว้ใกล้ที่นี่มาเป็นเวลานานที่นี่มีคนเป็นหมื่นคนดังนั้นการซ่อนคนหลายสิบคนจึงพูดและทำได้ง่าย นอกจากนี้เนื่องจากมีคนซ่อนนักรบจำนวนมากไว้ที่นี่ล่วงหน้าจึงพิสูจน์ได้ว่าคนที่พวกคุณต้องการฆ่าคือหนึ่งในพวกเราที่ปรากฏตัวที่นี่มานานแล้วจากมุมมองนี้ในที่นี่ก็มีเพียงคุณเฟยและข้าพเจ้าตะวันนาและนายมิตซุยและนางสาวมิตซุยเท่านั้น ยิ่งไปกว่านั้นบ่ายนี้มีคนลงมือจัดการกับตะวันนาไปก่อนแล้วและ Dark Flower จากสหรัฐที่ถูกปล่อยออกมาก็ต่อเมื่อปฏิบัติการล้มเหลวเท่านั้นและที่จริงจะต้องปรากฏตัวหลังจาก Dark Flower ได้ปล่อยข่าวออกมาเท่านั้น ซึ่งหมายความว่าเป้าหมายที่คุณตั้งใจจะฆ่าไว้นั้นไม่น่าจะสามารถเป็นตะวันนาได้ ถ้าแยกคนเหล่านี้และฉันออกไปให้หมด จะเหลือเพียงนายมิตซุยและลูกสาวของเขา คุณมิตซุยชิเมอิยังอายุไม่มากและเธอก็ไม่ได้มีภาระผลประโยชน์มากมาย เป็นไปไม่ได้ที่นายจ้างของคุณจะพยายามฆ่าเธออย่างสุดความสามารถเช่นนี้ ดังนั้นจึงเหลือคนเดียวเท่านั้นที่น่าจะเป็น บางทีมันอาจจะเป็นมิสเตอร์มิตซุยนี่เอง มิตซุยโยชิทากะอุทานคุณเย่คุณกำลังบอกว่านักรบเหล่านี้ถูกจัดเตรียมเพื่อมาฆ่าฉันใช่ไหม เย่เฉินไม่ตอบคำถามของเขาแต่สั่งเขาว่า คุณโทรไปถามคนสนิทคุณตอนนี้เลย ว่าได้ขอให้เขาส่งคนทั้งหมดมาที่นี่ไหม มิตซุยโยชิทากะรีบหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาแล้วโทรหาคนสนิทคนหนึ่งของเขา ทันทีที่มีสายเข้าเสียงเฮลิคอปเตอร์คำรามและเสียงชายคนหนึ่งก็ตะโกนดังมาจากอีกฝั่งหนึ่ง สวัสดีครับท่าน ผมชื่อชินอิจิฮอนดะ คำสั่งของคุณคืออะไร มิตซุยโยชิทากะเปิดลำโพงภายนอกเป็นพิเศษและพูดกับเย่เฉิน คุณเย่ฟังนะมันคือเฮลิคอปเตอร์พวกเขาต้องกำลังเดินทางมาแล้ว เย่เฉินโบกมืออย่างไม่เชื่อและพูดว่า อย่าเพิ่งด่วนสรุปถามก่อน มิตซุยโยชิทากะไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากถามเขา ฮอนด้า จะถึงโดมหรือยัง โดม ฮอนด้าที่อยู่อีกด้านหนึ่งของโทรศัพท์ถามด้วยความสับสน ท่านไม่ได้ขอให้ฉันพาคนไปโอชิโนะฮักไกเพื่อปกป้องอาจารย์เหรอ โอชิโนะฮักไก มิตซุยโยชิทากะตะโกน ฉันขอให้คุณมาที่โดมเพื่อปกป้องฉัน ฟังชัดๆคุณต้องมาปกป้องฉัน ใครขอให้คุณไปที่โอชิโนะฮักไกเพื่อปกป้องพ่อของฉัน โตเกียวตั้งอยู่ในโตเกียวทางตะวันตกเฉียงใต้ของเขตเมือง และโดมนี้ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของใจกลางกรุงโตเกียว ส่วนโอชิโนะฮักไกที่ชินิจิฮอนดะกล่าวถึงทางโทรศัพท์นั้นเป็นสถานที่ที่ชายชราของครอบครัวมิตซุยนั้นเกษียณอายุ และอยู่ใกล้กับภูเขาไฟฟูจิอย่างน้อย 80 กิโลเมตรทางตะวันตกเฉียงใต้ของมิตซุยเอสเตท กล่าวอีกนัยหนึ่งเขาออกจากคฤหาสน์มิตซุยและไปในทิศทางตรงกันข้ามกับโดมโดยสิ้นเชิง ฮอนดะชินิจิรีบพูดว่า ท่านครับเป็นน้องชายของคุณโยชิยาสุที่โทรมาหาผมเพื่อบอกว่าพ่อของคุณตกอยู่ในอันตรายที่คฤหาสน์ของโอชิโนะฮักไกและขอให้ผมพาคนไปที่นั่นทันทีเราจึงรีบพาไปที่โอชิโนะ อัญประกาศคู่ จู่ๆมิตซุยโยชิทากะก็กลับมามีสติใบหน้าของเขาเย็นชาและโพล่งออกมาว่า บากะ พวกคุณควรจะหันกลับมาและมาที่โดมทันที ฉันถูกโจมตีในโดม ต้องมาให้เร็ว ยิ่งเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดี หลังจากวางสายแล้วใบหน้าของมิตซุยโยชิทากะก็ดูน่าเกลียดมากและแขนที่ถือโทรศัพท์ก็สั่นเขาพูดด้วยความโกรธจัด ฉันไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะเป็นแบบนั้นจริงๆ เขาอยู่เคียงข้างฉันตลอดเวลาน้องชายของฉันที่ทำงานหนักเพื่อฉันมาหลายปี ต้องการชีวิตของฉันจริงๆ เย่เฉินตะคอกและพูดว่า ต้องมีหลายสิ่งที่คุณไม่คาดคิดมากกว่านี้ หลังจากพูดอย่างนั้นเย่เฉินเขาก็ส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้และถอนหายใจ บางครั้งฉันก็ไม่เข้าใจจริงๆว่าคนอย่างคุณจะดูแลอาณาจักรทางการเงินขนาดใหญ่ได้อย่างไร แต่ฉันคิดว่าหลิวชานก็ทำมา40 ปีแล้วเช่นกัน มิตซุยโยชิทากะถามด้วยความประหลาดใจ หลิวชานคือใคร เย่เฉินโบกมือแล้วพูดว่า ช่างมันเถอะไม่เป็นไรมันไม่สำคัญ ถัดจากเขามิตซุยชินเมอิก็รู้สึกสับสนเล็กน้อยบนใบหน้าของเธอ และรีบเตือนว่า โอโดซังหลิวชานเป็นบุตรชายของหลิวเป่ยอใน The Romance of the Three Kingdom คุณก็เคยชอบสามก๊กมากที่สุดมาก่อนไม่ใช่หรือ ทันใดนั้นมิตซุยโยชิทากะก็เบิกตากว้าง ลูกชายของหลิวเป่ยอนะเหรอ นั่นคนโง่คนนั้นนะเหรอ มิตซุยซินเมยอพูดอย่างเร่งรีบ หลิวชานไม่จำเป็นต้องเป็นคนโง่ แต่ เขามีความสามารถปานกลางนิดหน่อย ความสามารถของฉันก็ปานกลางอย่างนั้นเหรอ มิตซุยโยชิทากะพูดโดยรู้สึกไม่สบายใจ เขาเต็มไปด้วยความโกรธและความหดหู่ แต่เขาไม่กล้าโต้เถียงกับเย่เฉิน ดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงเปลี่ยนหัวข้อเพื่อรักษาใบหน้าไว้สำหรับตัวเอง เขาจึงระบายความโกรธออกมาและสาปแช่งน้องชายของตนเสียงดัง มิตซุยโยชิยาสุไอ้สารเลว เขาคงกังวลว่าฉันจะขอให้ฮอนด้าสนับสนุนฉันและขัดขวางเขา จึงส่งฮอนด้าไปหาโอชิโนะฮักไก เพื่อซื้อเวลาให้นักรบของเขามากพอ ดูเหมือนนะว่าวันนี้เขาจะวางแผนจะฆ่าฉันแล้ว เย่เฉินพูดเบาๆ เขาก็คงไม่เคยคาดคิดฝันว่าวันนี้เขาจะโชคดีขนาดนี้และได้นัดพบพร้อมกับคนที่ประกาศความลับมูลค่านับพันล้านดอลลาร์ ที่อยากให้ตะวันนาตายถ้าคุณกับตะวันนาถูกฆ่าด้วยกันในกรณีนี้ ทุกคนจะคิดว่าฆาตกรที่กำลังมาจะเป็นนักฆ่าเพื่อเอาดอกไม้ที่ซ่อนอยู่ และการฆ่าคุณเป็นเพียงการแสดงตลกเท่านั้น มิตซุยโยชิทากะก็ไม่รู้เหมือนกันไม่ว่าเขาจะพูดถึงมิตซุยโยชิยาสึน้องชายของเขาหรือเย่เฉินต่อหน้าเขาพวกเขาทุกคนต่างตะโกนด้วยความโกรธในจุดเดียวกัน บาก้า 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 เย่เฉินเพิกเฉยต่อเขาแต่เมื่อมองดูซามูไรตาบอดตรงหน้าเขา เขาพูดอย่างใจเย็นคุณก็โง่เหมือนกันคุณเคยคิดไหมว่าความล้มเหลวในการกระทำของคุณในคืนนี้หมายความว่าแผนของมิตซุยโยชิยาสุก็ล้มเหลวเช่นกันมิตซุยโยชิยาสุล้มเหลวหากเขาไม่สามารถป้องกันตัวเองได้เขาจะคุกคามครอบครัวของคุณได้อย่างไรหากคุณตอบอย่างตรงไปตรงมาในสิ่งที่ฉันถามคุณตอนนี้คุณไม่เพียงแต่จะสามารถอยู่รอดได้เท่านั้นแต่คุณยังสามารถชดใช้บาปของคุณได้น่าเสียดายที่ฉันให้โอกาสคุณไปคุณมีโอกาสแต่คุณไม่ทำงั้นไม่เป็นไร เมื่ออีกฝ่ายได้ยินดังนั้นเขาก็เข้าใจความจริงอย่างรวดเร็วเขาจึงร้องขอความเมตตาทันทีด้วยความเสียใจท่านโปรดไว้ชีวิตฉันด้วยฉันรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณถาม มันสายเกินไปเย่เฉินพูดอย่างสงบคุณมีโอกาสเพียงครั้งเดียวหากคุณเลือกผิดอย่าตำหนิฉัน หลังจากนั้นเขาก็โยนชายคนนั้นไปตรงหน้าฮัตโตริฮันโซแล้วพูดอย่างเย็นชาฮัตโตริฮันโซมานี่หน่อยส่งเขาออกเดินทางฮัตโตริฮันโซโค้งคำนับทันทีและพูดว่า เฮ้ ตกลงหลังจากพูดอย่างนั้นจู่ๆดาบสั้นอีกเล่มก็หลุดออกมาจากแขนเสื้อของเสื้อคลุมสีดำของเขาจากนั้นมันก็ถืออยู่ในมือของเขาและแทงตรงเข้าไปในหัวใจของนักรบทันที